สวัสดีครับ สาระเร็ว channel ครับ วันนี้เราจะมาถอด แกนไขเม็ดมะยมนาฬิกานะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อหลุยมอเรสนะครับ รุ่นนี้นะครับจะสังเกตดูดีๆนะ เราจะกดตรงไหน อันดับแรกครับ เช็คดูก่อนดึงเม็ดมะยมออกมาครับ เห็นไหมครับ จะมีจุดหนึ่งที่มันขยับ เห็นไหมครับเดี๋ยวดึงให้ดูทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ในรูนี่ครับผม ตรงจุดนี้เราจะใช้กดนะครับ กดดึงเพื่อจะดึง เม็ดมะยมออกมา ถ้าเราดึงเม็ดมะยมมาสุดเนี่ย จุดที่เราจะกดนี่จะพลุบเข้าไปนะครับ ไม่สามารถมองเห็นได้ เราต้องดันเม็ดมะยมเข้ามาให้สุดนะครับ แล้วเราจะเห็นว่านั่นไง ครับ เราจะเห็นว่ามันมี รอยบุ๋มเล็กๆให้เรากดนะครับ วิธีการ รุ่นนี้ก็จะ ยากนิดนึงเพราะว่า ต้องใช้อะไรที่มันแหลมๆนี่เดี๋ยวแอดมิน สาธิตนะครับ โดยใช้หัวเข็มหมุดนะ ปลายเข็มหมุดครับ แทงเข้าไปตรงๆครับ นะครับ แทงเข้าไปให้ถูกนะครับไอ้รอยบุ๋ม แล้วก็ดึงเม็ดมะยมออกมาครับ แทงแล้วก็ดึงพร้อมกันนะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่ารอยบุ๋มยังอยู่นะครับ ไม่ได้พลุบเข้าไป และวิธีการเสียบเข้าไปก็เหมือนเดิมครับ เสียบเข้าไปตรงๆครับ เมื่อเสียบเข้าไปตรงๆเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถจะตั้งเข็มได้ปกตินะครับ เรียบร้อยแล้วครับ วิธีการดึงแกนไข พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สาระเร็ว channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ